วันนี้วันอาทิตย์ที่เท่าไหร่แล้วเนาะ ยี่สิบแปดบอ <coughs> วันอาทิตย์ที่ยี่สิบแปด <coughs> สัญญาณมาสัญญาณมาอ่านะครับสวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ยี่สิบแปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะฮะอยู่กับเสือพาไปยูทูบเบอร์หนุ่มหล่ออันดับสองของภาคอีสานนะครับ <laughs> ตั้งให้เอง <laughs> ไม่มีใครตั้งก็ตั้งให้เองนะฮะหกนาฬิกาสิบสองนาทีนะครับ พบกันทุกวันทุกเช้านะฮะเอ้ยไม่ทุกวันเนาะเออนะใช้ไม่ได้แล้วนะครับ นะเกือบทุกวันแล้วกันนะฮะพบกันเกือบทุกวันนะฮะที่เก่าเวลาเดิมนะ ท้ายทุ่งนาบ้านน้อยคอยรักนะครับ เมื่อวานวันเสาร์ไม่อยู่นะฮะเพราะว่าไปงานวิ่งของ นะฮะอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครนะฮะ เมื่อวานไปงานวิ่งนะ ส่วนวันศุกร์เนี่ยรู้สึกฝนจะตกเนาะนะเมื่อวันศุกร์ฝนตกนะก็ไม่ได้ไลฟ์ตรงนี้นะฮะ ไลฟ์อยู่ในบ้านนะครับ หายไปสองวันนะฮะ เดี๋ยวเช็คอุณหภูมิกันหน่อยเนาะนะฮะสภาพอากาศเป็นอย่างไรเนาะนะครับหลังจากที่พายุ นะรากาซานะได้นะพัดผ่านไปนะพายุลูกใหม่ บัวลอยเจ้าเพื่อนยาก กำลังจะเข้ามานะฮะ สภาพอากาศกุดเรือคำ
อุณหภูมิ ยี่สิบสี่ องศา และมีเมฆมากเป็นส่วนใหญ่ในกุดเรือคำ
ขณะนี้อุณหภูมิ ยี่สิบสี่ องศานะและมีเมฆมากเป็นส่วนใหญ่ในกุดเรือคำนะครับโอกาสเกิดฝนตกตอน เก้านาฬิกานะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยาวไปจนถึงบ่ายโมง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ จนถึงบ่ายสอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปอด นะฮะแล้วก็ค่อยลดลงนะ ตอนนะสี่โมงเย็นนะฮะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคนะค่อยยังชั่วหน่อยนะ ถ้าสี่โมง <laughs> ขออภัยพูดผิดถ้าสี่โมงเย็น <coughs> ตก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอพอได้อยู่นะเนื่องจากว่า นะวันนี้นะฮะวันนี้เรามี งานใหญ่นะฮะ งานใหญ่นะในรอบเดือนนะครับ <coughs> มีงานรำนะแก้บนให้กับนะ เอฟ ซี นะตอน สิบหกนาฬิกาสี่โมงเย็นนะ เก้าสิบเก้า นางรำนะครับผมนะ บ้านสรศรี กับ YouTube ชุดสีฟ้านะครับ บ้านจำปาดงชุดสีเหลืองบ้านสามัคคีชุดสีขาว นะฮะ บ้านห้วยน้ำแท่ง <laughs> ห้วยน้ำแท่ง บ้านห้วยน้ำเที่ยงชุดสีแดง <coughs> หรือชุดสีชมพูนี่แหละประมาณนี้นะฮะ <coughs> ก็รู้สึกจะมีประมาณสักห้าหมู่บ้านนี่แหละนะฮะแล้วก็สีห้าสีนะ ก็รอชมกันนะคุณผู้ชมเนาะนะครับก็คาดว่าน่าจะเป็นคลิปนะฮะเพราะสี่โมงเย็นยังไม่ใช่เวลาไลฟ์สดนะอย่าลืมเข้ามารับชมนะการรำถวายองค์ปู่เก้าสิบเก้านางรำนะ <coughs> นะเดี๋ยวนะทักทายกันนะฮะเข้ามาได้อยู่ด้วยกันนะอย่างน้อยสักหกนาทีเนาะสำหรับ สำหรับไลฟ์สดนะฮะต้องอยู่ด้วยกันก่อนหกนาทีนะครับถ้าไลฟ์อ่าถ้าคลิปเนี่ยขอห้านาทีนะครับ ขอบคุณครับผมนะฮะคุณคุณหวายสวัสดีครับผมนะฮะ คุณหวายยันค่านะฮะขอบคุณนะครับคุณ เอ ซี เอ สวัสดีครับผมคุณพิมพ์สวัสดีน้องเสือนะฮะสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับช่วงนี้น้องเสือนะพูดผิดบ่อยไม่จำ คือเอาตรงๆนะเป็นคนที่ พูด พูดยังตกสำเนียงภาษาเขมรสุรินทร์อยู่นะครับ ตอนที่ ตอนที่เราไปเรียนกรุงเทพตอนที่เราไปทำงานกรุงเทพเนี่ยนะครับ คนรอบข้างเนี่ยนะครับ นะเวลาฟังเราพูดเนี่ยเขาจะรู้เลยนะสุรินทร์ใช่ไหมเนี่ยสุรินทร์ใช่ไหมเนี่ย นะครับ คือเราถ้าคนสุรินทร์นะเอกลักษณ์ก็คือจะพูดนะรอเรือนะค่อนข้างชัดเนาะนะครับ อันนี้ภาษาสุรินทร์มันจะเป็นคำที่ค่อนข้างมีรอเรือเยอะด้วยเนาะนะครับก็มันเป็นเอกลักษณ์นะฮะใครฟังก็จะบอกว่าสุรินทร์สุรินทร์นะฮะมันเหมือนกับ อ่า เป็นอัตลักษณ์นะของคนพื้นถิ่นนะชาวจังหวัดสุรินทร์นะครับ นะจะจะไม่เหมือน คนเขมรจะไม่เหมือนคนกัมพูชานะสำเนียงคนสุรินทร์เนี่ยนะครับ เชื่อไหมว่าพวกเราคนสุรินทร์เนี่ยนะบางทีฟังเขมรพูดอ่ะก็ไม่ได้รู้เรื่องทุกคำเนาะนะครับมันจะมีบางคำที่เขายังเป็นเขมรแบบของเขาอยู่นะแต่ของเราเนี่ยนะมันเป็น เป็นภาษาที่มีการพัฒนานะมาเป็นภาษากลางนะเราก็ใช้คำที่เป็นภาษากลาง นะไปด้วยส่วนหนึ่งนะครับ <coughs> ขอบคุณนะครับไม่เป็นไรนะแต่ละเรื่องครับผมนะยินดีครับคุณเร่ Good Morning ครับผมหัวใจพลังบวกนะพี่เทียนทองหัวใจสีแดงนะพี่ภารดีเป็นกำลังใจให้เด้อเสือขอบคุณครับพี่ภารดีสวัสดีครับ เมื่อวานนี้นะฮะก็ นะไปร่วมงานวิ่งนะพี่เสือก็ได้รับ โล่นะครับเอ้ยไม่ใช่โล่เขาเรียกอะไรนะประกาศนียบัตรนะฮะประกาศนียบัตรคงจะเห็นในคลิปแล้วเนาะนะครับ เป็นประกาศนียบัตรที่ทางอำเภอวานรนิวาสนะมอบให้เราในฐานะ นะสื่อมวลชนนะในฐานะผู้ให้การสนับสนุนนะการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์นะการจัดกิจกรรมงานวิ่ง นะเจ้าพญาอะไรนะ เจ้าพญาวานรนะ ใช่ไหมชื่องานเขา นะงานวิ่งเจ้าพญาวานรนะ เพราะว่าเราเป็น ยูทูบเบอร์นะที่ไปมีการ นะถ่ายคลิปนะมีการไลฟ์สดนะเพื่อให้นะมีการเผยแพร่งานนี้ออกไปนะทางอำเภอเขาก็ขอรายชื่อเรามาก่อนล่วงหน้าแล้วแหละนะฮะขอรายชื่อว่าเออ เราไปในนามของอะไรนะครับ บางคนก็เป็นไปในนามอย่างพี่มาเนี่ยก็เป็นไปในก็ไปในนามของอ่าฝ่ายส่งเสริมสนับสนุนนะ ก็มีการแสดงมีการเต้นนะมีการ นะทำการแต่งกายที่มีสีสันนะเขาก็จะได้โล่เหมือนกันเอ้ยได้เกียรติบัตรเหมือนกันนะ ก็จะมีประเภทต่างๆนะสำหรับเกียรติบัตรนะ ก็ นะถือว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งเนาะนะที่เราดีใจนะเราภูมิใจที่ นะงานของเราเนี่ยนะครับในฐานะยูทูบเบอร์เนี่ยนะเราได้มีโอกาสไปเผยแพร่นะกิจกรรมดีๆของ นะทางราชการของหน่วยงานนะก็ นะ ถือว่าเป็น สิ่งที่นะ เราต้องภาคภูมิใจนะครับ มันอาจจะไม่ใช่รางวัลที่ใหญ่โตในระดับนู่นระดับนี่ไม่ใช่งานใหญ่ในระดับจังหวัดนะฮะไม่ใช่รับกับนะ ท่านนู้นท่านนี้อะไรก็แล้วแต่นะฮะอันนี้คือเป็นงานระดับอำเภอนะเราก็ นะไปช่วยนะในส่วนที่เราสามารถทำได้ส่วนที่เราสามารถช่วยได้นะก็เป็นความสุขของเรานะครับ ขอบคุณคุณเฮียงนะฮะสวัสดีครับผมคุณจุฑาภักดิ์สวัสดีน้องเสือเด้งนะฮะเป็นกำลังใจให้นะขอบคุณนะครับขอบคุณพี่น้องนุชครับผมหัวใจพลังบวกนะคุณป้าสมพิษสวัสดีครับหัวใจสีแดงนะฮะสวัสดีครับคุณลำเจียบหัวใจพลังบวกนะคุณพี่ออโร่สวัสดีครับผมหัวใจสีแดงคุณธีรรัตน์หัวใจสีแดงคุณตุ๊กตานะหัวใจ นะทักทายมือนะฮะขอบคุณนะครับคุณดีเอสนะสวัสดีครับคุณสมใจสวัสดีครับผมขอบคุณครับนะ เมื่อวานนี้ช่องมนโอมนะก็มีเก้าคลิปนะ เอฟ ซี เนาะนะครับเดี๋ยวไล่ดูก่อนแป๊บหนึ่งนะมนโอม Channel นะครับ ฝากคุณผู้ชมชมคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะครับ นะคือว่ากว่าจะกลับมาจากงานเมื่อวานนี้ก็ประมาณสัก สิบเอ็ดโมงครึ่งเนาะนะครับ นะคลิปก็นะเร่งเต็มที่มากเลยมาถึงก็อัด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 คลิปนะนะคลิปที่เก้านะกินข้าวด้วยกันเดอร์ เอฟ ซี นะฮะอันนี้ได้ หนึ่งพัน นะครับคลิปที่แปดนะฮะตะวันและฟ้าพาไม่ลูกเข้าคอกนะอันนี้ยังไม่ถึงพันนะฮะ คลิปที่เจ็ดนะฮะน้ำมนต์รำนะอันนี้ถึงพันแล้วนะคลิปที่หกนะฮะบ่าววรรณากลับบ้านนะอ่าอันนี้ก็พันกว่านะครับ นะคลิปที่ห้านะฮะ อ่าป้าพามาคนเดียวนะสองแสบต้องไปแล้วอ๋อนะอันนี้ก็นะ พันกว่านะครับคลิปที่สี่นะฮะอ่านะครับอันนี้ช่วยการขัดห้องน้ำปสวก็พันกว่านะครับคลิปที่สามป้าเดินทางพาร็อกกี้ไปไหนอันนี้ก็สองพันนะครับ คลิปที่สองพี่เสือเด้งชวนชิมนะคลิปที่หนึ่งก็รับโล่นะฮะ ทั้งหมดก็เก้าคลิปนะฝากคุณผู้ชมชมย้อนหลังให้กับมนโอม Channel หนึ่งคลิปนะนะฮะดูสักหนึ่งคลิปก็ได้คลิปไหนก็ได้เนาะคลิปร็อกกี้ก็ได้อ่านะคลิปพี่เสือขัดห้องน้ำก็ได้เอานะคลิปน้องพี่ยูโรมารับ เจ้าสองแสบนะฮะ ถุงอะไรนะถังเงินนะครับถังเงินถังทองนะกลับไปบ้านสวนที่ดาเศรษฐีก็ได้นะครับ นะคือก่อนหน้านี้นะครับมี เอฟ ซี ถามว่า นะลูกหมาเยอะจังนะฮะ นะที่บ้านที่ออฟฟิศเนาะนะครับนะเพราะว่าสองแม่เนี่ยรวมกันก็น่าจะสิบตัวนี่แหละนะครับสองแม่เนาะแม่เลโก้กับแม่มะเขือเนี่ยนะครับแต่ตอนนี้ไม่ต้องห่วงนะมีคนจองหมดแล้วนะคุณผู้ชมเนาะนะ นะลูกหมาเกือบสิบตัวของสองแม่นะที่อยู่ออฟฟิศ เก่านะที่บ้านเก่าของอ่า บ้านเลขที่เจ็ดเก้าสี่กเนี่ยของลุงป้าเนี่ยนะครับก็นะตอนนี้น่าจะเหลือไม่กี่ตัวมั้งนะตัวสองตัวหรืออะไรประมาณนี้แหละนะฮะเขานะแย่งกันไปหมดแล้วนะฮะชิดอยากได้นะครับก็ไม่เหลือนะฮะพี่เสือก็อยากได้นะพี่เสือก็อยากเลี้ยงสักตัวหนึ่งนะแต่ว่าไม่ได้เลี้ยงที่นี่นะจะเลี้ยงที่นี่ชั่วคราวอยากจะเอาไปไว้บ้านที่สุรินทร์นะครับก็ไม่ได้เนาะนะครับมีหลายคนที่อยากได้ลูกลูกหมานะครับโอ้ยสิบห้าเหรอ ป้า ป้าทำไมลูกดกทั้งคู่เลยอ่ะ แสดงว่าเชื้อดีใช่ไหม แสดงว่าตัวพ่อเนี่ยนะเชื้อดีมากนะคุณผู้ชมป๊าดเกิดมาเพิ่งเคยเห็นนะฮะ สองหมาสองแม่ลูก สิบห้าตัว โอ้โหนะฮะขอบคุณนะที่แจ้งมาคุณป้าจตุพรสวัสดีครับคุณเอสเอสสวัสดีครับคุณเยาวภาสวัสดีครับผมคุณธิดารัตน์สิบห้าตัวคุณพี่ตุ๊กตาสิบห้าตัวพี่ออโรสิบห้าตัวเยอะเนาะนะฮะถือว่าเยอะมากเลยนะสิบห้าตัวเนี่ยนะครับ <coughs> เท่าที่เราจำได้นะเท่าที่เสือเคยเห็นหมามันมีเด็กมีน้องมางานเนี่ย นะครับเราเคยเห็นแค่ห้าหกตัวเจ็ดตัวเนาะนะครับ อันนี้สองตัวสิบห้าก็ถือว่าเจ็ดกับแปดประมาณนี้มั้งเนี่ยโอ้ทำไมมันดกขนาดนี้นะ พ่อพันธุ์เขาดีจริงๆนะขอบคุณคุณเยาวภาพี่น้ำนิ่งสวัสดีครับคุณทองใหม่นะขอบคุณเสือนะที่ถ่ายคลิปให้มันโอบครับผมนะบอกแล้วนะว่าจะดีใจมากถ้า ยอดวิวมันดีนะฮะเพราะฉะนั้นก็ฝาก เอฟ ซี ไปชมคลิปให้กับมนโอมกันเยอะๆนะฮะ จริงอยู่บางครั้งก็เป็นคลิปเดียวกับที่พี่เสือถือแหละที่ถ่ายแหละเพราะว่าเราถือกล้องคู่เนาะนะครับ แต่ก็จะพยายามนะจะพยายามตัดต่อนะไอ้นี้ลงหัวอันนี้ลงท้ายอีกคลิปอีกเครื่องหนึ่งอันนี้อยู่ท้ายอันนี้อันนี้ลงหัวนะก็พยายามไม่ให้มันมีเนื้อหาที่ใกล้เคียงกันเกินไปเดี๋ยว เอ ไอ มันจะจับของลิขสิทธิ์นะ แล้วก็นะดนตรีก็จะไม่เหมือนกันเนาะนะฮะแล้วก็นะบรรยากาศมุมกล้องนะก็จะมีความแตกต่างกันนะก็ขอกำลังใจเนาะนะดูช่องเสือแล้วก็กระโดดไปหาช่องมันโอมหรือดูมันโอมแล้วก็กระโดดหาพี่เสือได้นะครับให้กำลังใจเนาะวันหนึ่งขออย่างน้อยหนึ่งคลิปนะเนาะขอวันหนึ่งหนึ่งคลิปนะดูให้ หัวจนท้ายจนจบมีโฆษณาตรงหน้าข้างหน้าตรงกลางข้างหลังด้วยนะครับ ขอบคุณคุณทองใหม่คุณป้าจตุพรนะคุณพัชนีใจชื้นสวัสดีครับนะพี่เทียนทองพี่เทียนทองอยู่ชายแดนนะดูแต่ข่าวนะไม่ได้แวะมาดูนานแล้วยังคิดถึงทุกคนที่อยู่นาครับผมนะนานๆแวะมาได้ไม่เป็นไรครับผมแต่อย่าลืมกันนะ <laughs> นะทุกสิ่งทุกอย่างมัน มันมีปัจจัยเนาะมันมีเหตุมันมีปัจจัยนะมันมี นะเขาเรียกว่า สิ่งที่มีผลกระทบนะกับชีวิตเรานะแตกต่างกันนะครับอย่างพี่เทียนทองอยู่ นะบุรีรัมย์นะอยู่เขตนะที่อยู่ใกล้กับนะชายแดนนะเราก็ต้องมีการเฝ้าระมัดระวังนะติดตามข่าวสารนะสถานการณ์ชายแดนนะครับ ความเป็นไปนะของเรานะแล้วก็ นะ คือพูดง่ายๆคนเราเนี่ยนะไม่ว่าใครก็ตามนะหนึ่งทุกคนอยากนะมีชีวิตที่นะ สวยงามอยากมีชีวิตที่ดีอยากมีชีวิตที่ปลอดภัยทุกคนอยากมีชีวิตที่ นะ สมบูรณ์นะอยากมีชีวิตที่มีความสุขนะทุกคนอยากนะก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างนะมั่นคงนะอย่างสันติสุขนะ อยากมีอิสระนะเพราะฉะนั้นก็นะเราก็เลือกดูนะ เอฟ ซี นะเลือกดูเลือก อ่า manage เวลานะครับ จัดการในเรื่องของเวลานะว่านะเวลานี้เราควรทำอะไรเวลานี้เราก็ต้องทำอะไรนะครับหาความลงตัวหาความพอดีให้กับชีวิตของตัวเราเองนะ ก็นะอย่างพวกเราที่อยู่ตรงนี้นะฮะ ก็ นะ มันยังมีความสม่ำเสมออยู่เหมือนเดิมนะ เอฟ ซี อาจจะนะ เห็นว่าทำไมยอดวิวนะครับในแต่ละช่องตอนนี้มันมันดูน้อยๆจังเลยนะมันไม่ใช่มันไม่ได้แบบ ไม่ได้พุ่งมันไม่ได้สูงนะเหมือนช่วงเดือนที่แล้วเดือนสิงหาอะไรเงี้ยนะครับทุกอย่างมันมีความเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอนะเราก็นะเข้าใจนะตามบริบทนะอย่างบางช่วงมันก็จะมีเหตุการณ์ที่ นะทำให้คนสนใจเยอะๆอย่างนะช่วง ต้นปีที่ผ่านมานะก็เหตุการณ์ตึกถล่มนะครับ เหตุการณ์ตึกถล่มที่ นะกรุงเทพตึกสตงหลังจากนั้นก็สถานการณ์นะชายแดนนะฮะ ไทยเขมรนะฮะแล้วก็มาเหตุการณ์แผ่นดินทรุดตัวที่กรุงเทพนะฮะแล้วตอนนี้จะกลับมาชายแดนอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะฮะมันก็จะมีนะข่าวสารบ้านเมืองมากมายหลายอย่างเนาะนะให้คุณผู้ชมนะได้นะเข้าไปรับ รับทราบไปรับรู้นะฮะได้นะสร้างแรงกระตุ้นนะให้เกิดขึ้นนะในตัวเรานะมันก็ทำให้เราอยากจะไปดูนะอยากจะไปติดตามนะ ก็ นะพวกเราอยู่ตรงนี้เราก็ทำหน้าที่ของเราไปปกตินะครับอย่างพี่เสือลงคลิปนะวันละเจ็ด แปด เก้า สิบคลิปก็ลงไปตามปกติไลฟ์สดให้ เอฟ ซี ฟังพูดคุยยามเช้ายังไงก็ทำเหมือนเดิมนะคนจะดูมากจะดูน้อยนะก็เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถจะไปนะ control ได้ไปควบคุมได้นะเราก็รอเวลาว่านะให้เขามีเวลาจากเรื่องที่เขากำลังสนใจนะมาดูย้อนหลังก็ได้เนาะนะฮะ มาดูย้อนหลังในระหว่างวันนะอาจจะเป็นก่อนนอนนะเอาไว้มาดูหน่อยซิวันนี้เสือไปทำอะไรนะเสือไปไหนนะเสือได้ไลฟ์สดไหมเสือได้ลงคลิปไหมเสือได้ ถ่ายน้ำมนต์รำหรือเปล่าอันนี้เป็นต้นนะครับ ดูย้อนหลังเนาะนะอย่างพี่เสือเองก็เหมือนกันนะเราจะหาเวลานะก่อนนอนเนี่ยนะประมาณสักสองทุ่มถึงนะสี่ทุ่มนะเคลียร์อะไรหลายๆอย่างนะเคลียร์ไลน์นะฮะเคลียร์ข้อความนะในเฟซส่วนตัวนะเคลียร์นะคอมเมนต์นะที่ เอฟ ซี เมนต์เข้ามานะถามนู่นถามนี่นะบางทีก็อาจจะกดแค่หัวใจ <laughs> นะบางทีก็อาจจะแค่กดไลค์นะไม่ได้ตอบนะเว้นแต่ว่าถามมาเป็นเรื่องราวนะยาวหน่อยนะครับก็จะพยายามตอบให้เนาะนะครับผม ขอบคุณคุณ เอ แอล กูนะฮะขอบคุณนะครับคุณชาลินีบุญรักษาคุณป้าซัมซุงบุรณะสมภพนะฮะคุณป้าจตุพรคุณธิดารัตน์นะคุณจินดารัตน์สวัสดียามเช้าสวัสดีครับกดไลค์ให้กำลังใจแล้วนะฮะขอบคุณครับขอบคุณน้องเสือมากๆนะที่ถ่ายให้ช่องลุงนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณพี่จริยาครับผมนะขอบคุณครับคุณสมควรนะหัวใจเอ้ยรอยยิ้มสีเขียวนะคุณสุมาลีนะฮะคุณป้าตุ้มนะฮะสวัสดีครับสวัสดีเสือมาจากแอนจ้าขอบคุณครับผมคุณเอเอนะฮะคุณจันดีนะฮะเสืออยู่กับป้าไม่ เสืออยู่กับป้าไม่บอกแอนจองตอนอย่างเยอะๆอ๋อ นะคือตอนนั้นอ่ะไม่ไม่ได้รู้ไงว่า นะฮะเขาคลอดหรือยังนะฮะแล้วก็คลอดมากี่ตัวเนาะตอนนั้นนะครับเราก็แบบ อาจจะด้วยนี่แหละนะฮะมันมีหลายอย่างที่เราต้องทำนะพี่เสือจำได้ว่าตอนนั้นนะรู้สึกว่า เราจะกลับสุรินทร์หรืออะไรนี่แหละนะถ้าจำไม่ผิดนะฮะ นะน่าจะเป็นช่วงที่เรากลับสุรินทร์นะแล้วก็มัวแต่วุ่นวาย กับการเก็บน้อยนากับการแพ็ค กับการส่งน้อยนานะแล้วก็พาแม่ไปหาหมออย่างเงี้ยนะครับมันก็เลยทำให้เดี๋ยวนะ ถ้าแอน ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยวันนั้นวันที่เราไปกับป้าล่าสุดที่ไปรับแอดมินแอนเนี่ย แอนบอกว่าวันที่ยี่สิบสามนะครบหนึ่งเดือนใช่ไหม วันที่ยี่สิบสามกันยาครบหนึ่งเดือนที่มาคลอดลูกอ๋อใช่แล้วเพราะว่าพี่เสือกลับสุรินทร์สิบเจ็ดถึงยี่สิบเจ็ดโอเคถูกต้องแล้วเนาะตอนนั้นพี่เสือกลับสุรินทร์นะก็เลยอาจจะไม่ได้ นะติดตามเนาะข่าวสารนะทางนี้เท่าไหร่นะครับ ขอบคุณนะครับคุณธิดารัตน์นะขอบคุณคุณสิริพรนะสวัสดีทุกคนที่อยู่หน้าขอบคุณนะครับคุณเยาวภานะคุณป้าสมพิษนะฮะขอบคุณนะครับหมดแล้วครับผมคุณ เอช ดี เอส สวัสดีครับผมนะขอบคุณนะครับ นะคุณชินภาสวัสดียามเช้าเสือมากดไลค์ให้กำลังใจนะฝนตกไหม ตกปรอยปรอยเปราะแปะเปราะแปะนะฮะคุณผู้ชมนะตกมาเยอะครับผมนะนะ นะก็นะคาดว่าอิทธิฤทธิ์ของพายุ นะบัวลอยเนี่ยนะฮะตามที่เราได้รับ เอส เอ็ม เอส แจ้งมาเมื่อวานนี้อาจจะนะ มาถึงสกลนครนะตามที่นะข่าวนะได้แจ้งเอาไว้แหละนะเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ อาจจะไม่มาเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอย่างวันนี้พี่เสือก็เช็คแล้วนะสูงสุดก็อยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขอบคุณคุณเปอร์ครับผมคุณพี่อ้อยไปสองแปดเจ็ดนะฮะขอบคุณนะครับ <coughs> พี่อ้อยโรดนะดูชายแดนแล้วเครียด <laughs> จริงนะดูก็ดูแป๊บๆนะอย่าดูนานเนาะนะขอบคุณคุณวริศรานะขอบคุณคุณนะสุรีพรนะฮะขอบคุณนะครับผมนะ ขอบคุณครับผมนะคุณจอยหมูน้อยน่ารักนะสวัสดีนะทักทายกันนะครับนะ คุณสุดารักษ์มาให้กำลังใจนะขอบคุณครับผมนะ คุณเปิ้ลนะสุรินทิพย์นะฮะสวัสดีครับชื่อเพราะจังนะสุ สิรินเหรออ๋อสรินอ๋อขออภัยนะสรินทิพย์นะฮะคุณเปิ้ลสรินทิพย์นะฮะขอบคุณครับคุณกาญจนาขอบคุณครับผมนะฮะ นะสวัสดีคุณเสือมาส่งกำลังใจนะจากคุณนะหมูน้อยน่ารักนะคุณจอยนะครับ พิจารยานะเสือพอทราบหรือเปล่าว่าร็อกกี้เป็นอย่างไรบ้าง ร็อกกี้เหรอเดี๋ยวนะ เมื่อวานเนี่ยนะป้าพาไปใช่ไหมอ๋อรู้สึกว่าจะนะต้องต้องพักฟื้นนะนะครับต้อง admit นะนะภาษาภาษาหมอเนี่ยนะ ต้อง admit นะแต่ว่าตอนที่ นะตอนที่นะป้ากลับมาเนี่ยนะเราเอาวัวไปเข้าคอกนะพี่เสือกลับมาก็เห็นรถจอดแล้ว แล้วก็ ทางป้าก็เข้าบ้านนะ แล้วก็ไม่เจอเปรี้ยว ไม่เจอเปรี้ยวไม่เจอแอบไม่เจอใครเลยนะทุกคนเข้าบ้านแล้วนะ พี่เสือก็เลยไม่แน่ใจนะไม่ได้ถามนะไม่ได้ไม่ได้แน่ใจนะนะว่านะเป็นยังไงบ้างนะสำหรับนะ ร็อกกี้นะคุณผู้ชมนะเดี๋ยววันนี้ป้าน่าจะทำคลิปเนาะนะเช้าวันนี้ป้าน่าจะนะเล่าให้ฟังนะว่าร็อกกี้เป็นยังไงบ้างเพราะอาจจะมีหลายท่านเนี่ยถามเข้าไปในคอมเมนต์ในคลิปช่องป้านะครับ ขอบคุณนะครับนะพี่ออยโรจน์ทักทายคุณจอยนะคุณจอยทักทาย เอฟ ซี คุณสุรีพรนะฮะขอบคุณนะครับผมนะทักทายพี่จริยาด้วยนะนะครับ โอเคนะไลน์นี้ไลน์สั้นๆยี่สิบนาทีนะจ๊ะ เอฟ ซี จ๋านะครับเดี๋ยวขออนุญาตลงไลน์แล้วก็นะไปทำคลิปนะฮะเดี๋ยวไม่ทันสวสวเดินไปถ่ายทุ่งไปถ่ายคลิปกันหมดแล้ว <laughs> ขอบคุณนะครับท่านใดที่เพิ่งเข้ามาใหม่ชมย้อนหลังให้อีกทีนะฮะ สวัสดีครับ